เอาใส่เยอะไหมพี่แอน
ผสมผสม
ต้องทำวิธีนี้เนาะต้องใช้วิธีนี้
ใส่เยอะไหมเนี่ย
สองสาวของเรานะคะ มุ่งหน้าปลูก
สาววิว
ประมาณนี้
ต้นไม้
นี่เรามี
เปรียบเสมือนการเล่นดินนะคะตอนนี้
อันนั้นกากมะพร้าวบ่
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
นี่มันต้องตักเอาเนาะ
จริงจังมากเลยนะคะขมักเขม้นมาก
รับรองว่า
ร้อนมากเลยเนาะ
ต้นไม้พี่แอนสวยแน่นอน
นี่
<laughs> แมนว่าคนว่าเคยปลูก
โม้ก่อนแล้วนะโม้ก่อนแล้วนะ
<laughs> ครึ่งหนึ่ง
ก่อนขึ้นบ้านใหม่นะคะทุกคนเราต้อง
มันต้องสวยวิเราต้องมาจัดสถานที่ช่วยพี่แอนด้วยนะเราแบบสวย
จริงๆจริงๆมันไม่ต้องจัดอะไรกัน <laughs> วิวอันนั้นมันงานแต่งวิว
<laughs> ไปแล้วสมอง <laughs> อ่ะ
อันนี้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ
เราก็ลองดินแล้วก็ทรายนะครับ
อ่ะฮะ
คือ ดินปลูกของเรา
ไม่พอ
มีน้อยนะครับผม
ใช่
ผสมไป
เราก็ผสม
ผสม
จริงๆจริงๆเห็นเขาปลูกต้นไม้เขาก็ผสมนะ
เอานะครับ
อืม
แต่มันไม่ใช่ไอ้นี่ไง
อืม
ไม่ใช่ต้นอันนี้เป็นพวก กระบองเพชรเนาะ
พวกกระบองเพชรเขาก็ใส่ทรายนะ
แล้ว นี่แล้วก็ใส่ ไฟ
<laughs> อ้าว มีผสมผสานกันหมดนะคะทุกคน
อือฮึ
มีแม้กระทั่งสายไฟล่าสุด
อ่ะ
มาดูวิธีการปลูกของพี่แอนเด้อทุกคน
ใส่อะไรต่อคะทีนี้
ใส่ดิน
ใส่ดินต่อ
ดินก็โดนน้ำเปียก ใส่อะไรเลยก็ได้
อ๋อดินริมโขงนะคะ
อ๋อ
เหรอ
ใช่ นั่นไงมันเขียนบอกว่าดินริมโขง
โอ้
หยุดใส่เลยเปลี่ยน
ใส่เยอะไหมอันเนี้ย
ให้ได้สี่กระถางอ่ะ
สี่กระถาง
แล้วก็คนเนาะ เอ้ยเดี๋ยว
อืม
เออนั่นแหละถูกแล้ว
ลงไปแล้วนะพี่แอนนะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
นี่
จะได้ไหม โอ้ ดินดำใช่เนาะ
เปียกด้วยนะ
เออ
แล้วเราก็
แบ่งให้ได้4ส่วนนะคะทุกคน
นี่ฮะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับผม
โอ้โห แล้วเราก็โคลนใช่ไหมทีนี้
ใช่เราใช้ อันนี้ได้ไหม
อะไรอ่ะ อันนี้ก็ได้ไหม
อุปกรณ์ข้างบ้าน
ได้
เออนั่นแหละอย่าใช้มือนะมันเลอะ มันไอ้นี่เกิน
ดินดำเหมือนถ่านเลย
มันเป็น ดินมันไอ้นี่นะ อะไรนะเขาเรียกว่าเผาเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว ใครมา
คนด้วย อุ้ยใครมาเอ่ย
กายจึน <laughs>
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
เออ
เออ
คนดู
มีต้องอะไรด้วย
แฟนพี่แอน
เออ
งง
ใช่ตอนปุ๊บ
ทำอะไรกัน
อุ้ย
แกถามว่าทำอะไรกัน
ฮะ เออเออ ฮะ เออเราต้องเบิ่ง
เต๋อลงมือเองนะคะทุกคน
เรื่องคนต้องเป็นแอปเตอร์นะ
โอ้ number one
นั่น คนกรีดยางแนนไม่ใช่แฟนคนกรีดยาง
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
ดีจังเลย
อะไรนะพี่แอน
คนกรีดยาง
คนกรีดยางไปแล้วคนกรีดยางไปแล้วทุกคน <laughs> ดีจังเลยคนมีคนกรีดยางด้วย
ดีจังเลยเนาะ มีคนกรีดยางด้วย
มีที่พักฟรีข้าวฟรี
อื
โอ้โห
ม
อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวให้แอปเตอร์ลงมือนะคะโคลนโคลนโคลนนะคะ
ส่วนเราอะ ทำเองหมดเลย
ฮะ
ส่วนเราอะทำเองหมดเลย
ใช่ไหม
เออ
เราจะปลูกยังไงให้มัน
หาวิธีสิ
สี่กระถาง
พี่แอน
ก็หนึ่ง เนาะสอง สาม
พี่แอนชอบปลูกต้นไม้นะคะ
แล้วก็สี่เอ้ยพอดีเลย
เออ
เออ
ใครก็ได้เอาต้นนี้ไปจัดการ
ตัวนี้มัน
มา
กลัวมันตาย
อ่อน
หักออกพี่แอน จะหักออกเลยเหรอ
หักออกน่าจะโอเคเลยใช่ไหม
จะหักออกเหรอพี่แอน
ไม่หักก็ได้มั้งเนาะ
ไม่ต้องหักหรอกเสียดายมัน
เสียดายอ่ะมันสวยอยู่นะ
กำลังสวยอยู่นะ
เรียบร้อย
พูดไป
ก็ พรวนดินกันเรียบร้อยนะคะทุกคน
ก็มา ต่อกัน EP 2นะคะ
จะเรียบป่ะ
ปลูก
เดี๋ยวเราจะปลูก
คือ
จะลงกระถางแล้วนะคะทุกคน
อืม
พร้อมลงกระถางนะคะ ต้น ลิ้นมังกรเรา
มาได้ทันเวลาตรงเวลา
ใช
มาได้เห่มาะนะ
เออหมอเหม่งมาก
ลองให้ดูหน่อยไอวิวต้นหนึ่ง
มา
ลองดูดิ
ต้น
เอาต้นที่ลงง่ายๆก็ได้ โอ้ย ยอด เออสวย
เหมือนเป็นกอใหญ่เลยเนาะ
อุ้ย
ใช่
หักออกเลย
หักออกได้เหรอ
หักฝั่งเนี้ย
แนว
เออ
นี่ดี มีด
แล้ว นี่ยังไง แล้วเราก็ต้นเนี้ยพี่แอนใส่ตรงไหนตรงนี้เลยใช่ไหมตรงกลาง
อือฮึ เออ
อุ้ย
คนละสี
อืม
สวย
สวยนะ
รอดไม่รอดก็ มาดูเอาวันข้างหน้านะครับเอ็ดวิวปลูกต้นไม้นะครับ
วิโรจน์
ต้องรอดส
เราถ้าพี่ปลูกรอดแล้วทุกคนก็รอด
ิ เรียบร้อย ต้นเพียงเรียบร้อย
เรียบร้อยร้อยเลย
สวย สวยจริง
เฮ้ยสวย แต่ดินมัน
เออนี่สวยเนาะ
ใช่
อุ้ยสวยอ่ะ
ดินมันน้อยเหรอเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอามาเพิ่ม
อือฮึ
เราต้องซื้อหินไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าหินอะไรนะ
ที่เขาทำทางมาเหรอ
ขาวๆ อ่ะเออ
อืม
อ๋อ
<coughs> กรวด ทรายกรวดไม่ใช่
นี่
เออมันเลิศ
เรียบร้อย
อุ้ยเลิศมาก
สวยนะต้นนี้ มันมีต้นอ่อนด้วยไง
นี่ ต้นหนึ่งนะ
ลงหลุมไปเลย
จัดเลย อ่าฮะ
ว้าว
ต้องลงลึกๆต้นใหญ่
เกือบสุดกระถางแล้วนะคะเนี่ย แต่ดินเรามันน้อยหน่อย ไม่เป็นไรนะคะ
เดี๋ยวเอามาเพิ่ม
เอามาเพิ่มเอานะคะ
อืม
เท่ากับต้องกดมันจังหน่อย เรียบร้อย
โอ้โห
เนี่ยการปลูกต้นไม้ไม่ยากเลย
สวยสวย
ดินมังกรนะครับ
โอ้
เนี่ย
ได้การ เออคักแต่ตัวนี้
อุ้ยสวยจริงเนาะ เขาก็เอาไปว่างแบบ คอยนารินอันตกใจแต่เสียงแพะอยู่ละ แต่ว่าได้ใช่อุ้ยตกใจ
<laughs> เหมือนเสียงคนเนาะ
คือเสียงคนเรียกอ่ะ
ก็เสร็จ
ตกใจ
อุ้ยสวยมาก
ไปที่เรียบร้อยเนาะ
เราก็จะ โรยด้วยปุ๋ยนะคะ
ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทาง
อื
โอ้
ม มีปุ๋ยด้วยนะคะทุกคน
มีปุ๋ยด้วย
เรียบร้อยนะคะ
เอาปุ๋ยมีน้ำด้วย
โอ้
ปุ๋ยเยอะ
มันเสียงคน
เนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยสำเร็จนะคะ
ต้นเบอเริ่ม
เสร็จแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้เนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝาก
เดี๋ยวฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคนเนาะ
ไว้ด้วยนะคะเนาะแล้วก็อย่า